โยมอาตมาเป็นนักกรรมฐานนะคะ เจริญพรไปขอเขากินเรียกว่าบิณฑบาตโปรดสัตว์ กินแล้วนั่งหลับตาเรียกภาวนาปฏิบัติกินแล้วนอนให้หลับตาสนิทเรียกว่าอาตมาทำกิจวัตร ไม่ต้องอ่านไม่ต้องเขียนหวังเรียนทางลัด พูดมากน่ารำคาญเรียกว่าเชี่ยวชาญปริยัติ แหมออกไปเข้าดงเข้าป่าหลายปีมีดีกรีชะมัด ออกมาจากดงคิดประสงค์จะสร้างวัด ให้เลขให้หวยหวังรวยทางลัดแจกเครื่องรางของขลังเสียงดังเหมือนจุดประทัด เห็นไหมพอได้ที่มีสันฐานหวังจะเป็นสมภารเจ้าวัดบอกคนโน้นบอกคนนี้ทำบัญชีเสียอัด เฮ้พอได้เงินได้ทองอยากไปครองคฤหัสถ์ เห็นที่กงสิกาทำท่าอยากจะฟัดพอศึกหาลาเพศเลยเป็นเกรดเปรตข้างวัด เอายังไง